เวลาเราสวดมนต์ทำวัดเนี่ยที่บอกว่า เวลาบอกว่าข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าแล้วก็ไม่เข้าใจนะบางคน ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องท่องแบบนี้ อันที่จริงคือ เราเนี่ยเป็นทาสของตัณหา เป็นทาสของ มานะทิฏฐิเป็นทาสของกิเลส เวลาโลภะมันอยากได้อะไรเราก็ตอบสนองมันทุกอย่าง เวลาโกรธไม่พอใจใดๆเราก็ไปทำตามความโกรธนั้นๆเวลาฟุ้งซ่านเวลาลังเลสงสัยมัวเมาลุ่มหลงใดๆเราก็ทำตามตลอดเลย เราเป็นทาสของกิเลสเราเป็นทาสของตัณหามานะทิฏฐิเราเป็นทาสของโลภะโทสะโมหะมานานแล้ว พอเรามาศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราเลย ปรารถนาอยากจะเปลื้องตนออกจากความเป็นทาสของกิเลส เอาเมื่อเปลื้องตนออกจากเป็นทาสของกิเลสขอเป็นทาสของพระพุทธเจ้า แล้วคำว่าพุทธะหรือสัมมาสัมพุทธะเป็นชื่อของอะไรเนี่ย เป็นชื่อของปัญญาตรัสรู้อริยสัจ ต่อไปเราขอปัญญามีปัญญาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ธรรมะเป็นชื่อของศีลสมาธิปัญญา สังฆะเป็นชื่อของกระแสชีวิตที่เข้าถึง ศีลสมาธิปัญญาเข้าถึง การพ้นจากกิเลสและกองทุกข์เราจึงปรารถนาอยากจะเป็นทาสของพุทธธรรมสังฆะ อยากจะเปลื้องตนถอนตนออกจากการเป็นทาสของกิเลส เลยไปปฏิญญาณตนเองเวลาสวดมนต์ทำวัดเนี่ย เราต้องการอยากจะมีศีลสมาธิปัญญาเกิดในกระแสชีวิต ศีลกำจัดโทสะสมาธิกำจัดตัณหาปัญญากำจัด ทิฏฐิ ถ้าเราเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาแปลว่าเราไม่เป็นทาสของ กิเลส เอาเข้าจริงพุทธธรรมสังฆะเป็นชื่อของศีลสมาธิปัญญา ที่จัดการกิเลสได้แล้ว เป็นสภาวะที่ดับวัฏทุกข์ จึงเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายเป็นทาสของพุทธธรรมสังฆะด้วยอาการแบบนี้ งั้นเรารู้ความจริงอย่างนี้แล้วเนี่ย ในอัตภาพเนี้ย ก็ประกาศตนเองยืนยันออกมาว่า เราจะกล้าหาญ เราจะไม่เป็นคน ขี้ขลาด เราจะให้ความกล้ากล้าอาถรรพ์เกิดขึ้นก็คือมีความเพียรนี่แหละ วีระตัวเนี้ยคือกล้า กล้าที่จะประกาศว่าเราจะออกจากความเป็นทาสของโลภะโทสะโมหะ หรือตัณหามานะทิฏฐิหรือกิเลส เมื่อกล้าที่จะประกาศตนเองแบบนี้ปุ๊บก็ครองตนอยู่ด้วยสติ มีสติกำหนดหมายไม่ปล่อยให้กิเลสไหลเข้าสู่จิต แล้วไม่ใช่อยู่เพียงแค่นี้ ทำภาวะจิตให้เกิดความตั้งมั่น ได้เป็นฐานปฏิบัติการของปัญญาจะได้มีการมาละกิเลสได้จริงๆ ปัญญาจะได้ทำกิจในการละให้บ่อยให้มากที่สุดจนในที่สุดจริงๆถอนรากถอนโคนกิเลสได้เมื่อไหร่เราก็อยู่เป็นอิสระเสรีภาพ นี้เป็นภาวะที่ดีที่สุดใช่ไหม ที่มนุษย์ที่พึงจะเข้าถึง